สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิตตาอุณาพรหมนะคะ ประธานกองทุนพระราชวชิราลังการ ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา เก้าสิบ วัดป่าสารวันนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาเป็นตัวแทนของผู้นำบุญทั้งหลายนะคะ ที่นำสิ่งของมามอบให้ เด็กที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมานะคะ ในวันนี้ได้มาเจอกับกัลยาณมิตรนะคะ ในการมอบทุนการศึกษาแล้วก็มอบสิ่งของ มอบขนมให้กับเด็กๆเนื่องในโอกาสวันเด็กนะคะ ที่ศูนย์การศึกษา พิเศษเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้นะคะ อยากจะเรียนให้ ท่านผู้มีเกียรติและผู้นำบุญทั้งหลายนะคะ ตลอดจนคณะสงฆ์ที่ท่านได้ให้ความเมตตาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะ ได้รู้ว่าเด็กๆดีใจมากที่เห็นผู้มี อุปการะคุณทั้งหลายนะคะ ได้นำขนมมามอบให้มามอบทุนการศึกษานะคะ เขามีความสุขมาก และโดยเฉพาะกำลังใจ กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ดูแล เด็กพิเศษเหล่านี้นะคะ เรามาช่วยกันสร้างเด็กพิเศษเหล่านี้ให้เขาได้เป็นคนพิเศษ นะคะ เพื่อเป็นกำลังของชาติในวันข้างหน้า อยากจะเชิญชวน ผู้มี จิตศรัทธาหรือผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะ ให้มองตรงนี้ว่าเราทำบุญที่วัดเราก็ทำ เราทำบุญที่โรงพยาบาลเราก็ทำ แต่ถ้าเราได้ทำบุญกับเด็กพิเศษที่ศูนย์การศึกษาเด็กพิเศษเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมานี้ด้วย ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านนำมามอบให้เพื่อดูแลเด็กพิเศษเหล่านี้นั้นนะคะ สามารถ ออกใบอนุโมทนาบัตรแล้วก็ได้รับเป็นจำนวนสองเท่าด้วยนะคะ จาก ระเบียบของกรมสรรพากรนะคะ ถูกต้องทุกอย่างนะคะ เชิญชวนมาทำบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ